สวัสดีครับ พบกับผมคิวในรายการ มูมีท รายการที่ผมจะมาพูดคุยกับ pacer ของมูมอเพื่อค้นหา tip and trick ที่น่าสนใจ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับ pacer ของมูมอทุกๆท่าน ในการนำไอเดียและแง่มุมต่างๆ ไปปรับใช้ในการทำงานให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งใน อี พี นี้นะครับจะเป็น อี พี ที่หนึ่ง ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับแขกรับเชิญของเราคือคุณอิทธิเดชพุทธระเบียบ หรือพี่โอ๊คพี่โอ๊คนะครับเป็นผู้ประกอบการนะครับที่ได้ทำธุรกิจมาหลากหลายอย่างนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยผมทราบมาว่านะครับพี่โอ๊คเนี่ยได้ retire ตัวเองจากการทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รายละเอียดของพี่โอ๊คจะเป็นอย่างไรนะครับ จะมีความน่าสนใจขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปพูดคุยกับพี่โอ๊คกันได้เลยครับ สวัสดีครับพี่โอ๊คครับ
สวัสดีครับน้องคิว
ครับ อยากให้พี่โอ๊คลองช่วยแนะนำตัวเองสั้นๆนิดนึงครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่โอ๊คทำอะไรมาก่อนครับผม
ครับผมก็พี่โอ๊คก่อนหน้านี้เลยนะครับก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์มือสองนะครับแล้วก็เปิดสนามกีฬา
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ทำร้านเช่าหนังสือ แล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารสุดท้ายมาชอบคอนเซปต์ของ Passive Income
ครับ
นะครับก็เลยเข้าสู่ธุรกิจเครือข่าย นะครับทีนี้พอพอเราทำหลายๆอย่างพร้อมกันเนี่ยรายได้จากการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันโต
อืม ครับ
มันโตแล้วรายได้มันเยอะมากกว่า สามสี่ ธุรกิจที่มีรู้สึกว่าเราได้ได้อิสระอิสระภาพทางด้านการเงินแล้วแล้วเราก็เลย ไปใช้ชีวิต
อะไรที่ทำให้คนที่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วมี Passive Life สนใจนะครับ พี่โอ๊คใช้หลักการในการวิเคราะห์ธุรกิจของมูมอ คือหลักการอย่างไรครับพี่โอ๊คครับ
ตัวแพลตฟอร์มมูมอเองเนี่ยนะครับจะเอาค่าการตลาดนะครับที่ที่ปกติที่จะต้องเสียให้กับการโปรโมทสินค้าไม่ว่าจะเป็นทางสื่อหรือจะไปจ่ายให้กับตัวพรีเซนเตอร์นะครับหรือจะจ่ายในหลายๆทางเนี่ยนะครับเอาก้อนนี้นะครับกลับมา จ่ายเป็นแผนของ Multi Level ซึ่งโดยส่วนตัวผมชื่นชอบคอนเซปต์ของ Multi Level อยู่แล้วนะครับแล้วรู้ว่า เอ่อ เงินก้อนหนึ่งที่มันเป็นส่วนลดเนี่ยพอมันขยายเข้าไปใน Multi Level เนี่ยมันจะเยอะมหาศาลข้อที่สองก็คือดูไปที่ Owner
อืม
นะครับดูอันแรกดูเหตุและผลดูที่ Owner นะครับแล้วก็สินค้าเนี่ยนะครับมันเป็นสินค้าที่ผู้บริโภคต้องใช้อยู่แล้วผมเลยมองว่ามันจะ ง่ายและเร็วขึ้นเห็นแผนรายได้ซึ่งผมบอกเลยว่าปิดจุดอ่อนทุกแผน นะครับถ้าถ้าศึกษาดีๆนะปิดจุดอ่อนของแผนทุกแผนมารวมอยู่ในมุมมองนะครับแล้วโดยที่เจ้าของเนี่ย ไม่ไม่ได้คิดถึงกำไรของเขาเป็นหลักแต่คิดถึงการอยู่ได้ของเพเซอร์เป็นหลัก
ซึ่งวันนี้ผลลัพธ์ของพี่โอ๊คเนี่ยนะครับก็ผมถือว่าเป็น result proof เป็นผลลัพธ์ที่พิสูจน์ได้จริงละ
ครับ
นะครับ เพราะวันแรกเมื่อย้อนไปเมื่อหกเดือนที่แล้วเนี่ย
ครับ
พี่โอ๊คเข้ามาเพียงแค่คนคนเดียวเท่านั้น
ใช่ครับ
พี่โอ๊คใช้กลยุทธ์ในการหมุนคนในการขยายทีมงานเนี่ยให้เกิด สามถึงสี่พัน คนในระยะเวลาอันสั้นแบบนี้ได้อย่างไร
อันดับแรกเลยเราเรายังไม่ไปหาลูกค้า
ครับ
นะครับหาลูกค้าเดี๋ยวไว้ช่วยช่วงช่วง ปลายๆที่ที่ที่จะเข้าสู่ลูกค้านะครับทีนี้
ครับ อืมครับ
เราก็ไปโฟกัสหาคนที่จะสร้างธุรกิจ นะครับก็คือคนที่มองเอ๊ะฉันจะทำธุรกิจอะไรดีในยุคนี้นะครับ
ครับ
ใช้เงินลงทุนน้อย ไม่มีความเสี่ยงนะครับ
ครับ
ผมก็จะหากลุ่ม เจ้าของธุรกิจนี่แหละนะครับในการในการเริ่มต้นนะครับ
ครับ
แล้วก็อธิบายนะครับ
อืม ครับ
ให้เจ้าของธุรกิจฟังนะครับ ข้อดีของมูมอเนี่ยเรา เราไม่ต้องไปโน้มน้าวเขาครับ เราพูดความจริง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่คุยกับผู้ประกอบการคุณต้องเข้าใจ ในในใน business มูมอทั้งหมด
ครับ
ว่า business มูมอคืออะไรมายังไง นะครับ แล้วทำไมถึงจะมีคนเข้ามาใช้ในแพลตฟอร์มนี้เยอะแยะนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดเราตอบผู้ประกอบการได้เนี่ยผมว่า เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่เขาสนใจ
เลยทำให้เป็นตัว Key to Success ตัวหนึ่งที่ทำให้พี่โอ๊คกับทีมงานสามารถหมุนคนจำนวนมากได้
ใช่ครับผม
พี่โอ๊คผสมผสานเนี่ยนะครับในเรื่องของทั้งออฟไลน์และออนไลน์เนี่ยอย่างไรบ้าง ตรงนี้มีกลยุทธ์ตรงนี้แนะนำเพื่อนๆ pacer ของเราไหมครับ
สำหรับผมนะครับสำหรับผมไม่ไม่ไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องเป็นแบบนี้ อันนี้คือในมุมมองของผม
ครับ
การทำออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณจะได้ลูกค้า แต่คุณจะไม่ได้คู่ค้า
อืม
การที่คุณจะได้คู่ค้าเนี่ยมันมีเชิงลึกที่คุณจะต้องคุยจนเขาเข้าใจแบบเดียวกับสิ่งที่คุณเข้าใจ
อืม ครับ
นะครับ ซึ่งการคุยออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยผมว่ามัน มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือคือช่องทางเข้าเนี่ยคือ
อ๋อ
คือออนไลน์ แต่การที่จะสร้างให้เป็นผู้ประกอบการเนี่ยมันคือออฟไลน์สำหรับผม
อืม
ย้ำอีกทีนะครับ key เลยนะผมบอกเลยนะ key ของการสร้าง passive คือการสร้างคน
ครับ
คือการสร้างคนนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็จะรวบรวมประสบการณ์ของผมอะ ที่ผมอะได้รับข้อมูลจากมูมอแล้วผมเข้าใจแล้วทำไมผมถึงเขาเรียกว่ายิ่งรู้จักยิ่งรักมูมอเนี่ยนะครับผมก็จะ
อยาก
list ออกมาเป็นหัวข้อเลยนะครับ แล้วผมก็จะเอาหัวข้อนี้ส่งต่อให้กับ ทีมไอเดียเหล่านี้มันมันถูกถ่ายทอดในการส่งต่อไปแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะเกษียณได้จริงๆ
อืม อยากให้พี่โอ๊คอะครับช่วยฝากมุมมองและข้อคิดนะครับให้กับเพื่อนๆ pacer ที่กำลังรับฟังรายการของเราอยู่
ด้วยประสบการณ์ของผมนะครับ ก็คือผมบอกเลยว่าคุณกำลังอยู่ในแพลตฟอร์มที่ถูกต้องและถูกที่แล้ว นะครับทีนี้อยู่ที่มุมมองของคุณละว่าคุณอยากจะ
อืม ครับ
ดึงค่าการตลาดที่มันมีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเข้ากระเป๋าคุณเท่าไหร่ นะครับ ถ้าคุณมีเขาเรียกมีเป้าหมายขนาดใหญ่นะครับ การทำของคุณมันจะใหญ่ตามเป้าหมายคุณนะครับ แต่ถ้าคุณมองว่า ทำเผื่อฟลุก นะครับ คุณก็จะไม่ได้รับอะไรจากการทำเผื่อฟลุกนี้เลยนะครับ ผมอยากให้
อืมครับ
ทุกคนนะครับที่เข้ามาแล้วตั้งเป้าหมายเนี่ย จริงจังกับกับแพลตฟอร์มนี้ผมผมการันตีเลยครับว่าคุณได้แน่นอนถ้าคุณทำจริงแล้วง่ายมากๆด้วยนะครับ